ด้วยความมั่นใจ5กิโลลงไปก่อนครับโอ้โห หามุมลงไม่ได้ครับ5กิโลผ่านครับ ผมมีแนวใหม่มีแนวใหม่ด้วยมีการวางแนวใหม่นะ10กิโลผ่านครับ โอ้โหเน้นของหนักเลยนะ10กิโลผ่านครับ15กิโลผ่านครับ มาแรงมาแรงมาแรง20กิโลผ่านไปแล้วยังไม่ถึง1นาทีเลย ตรงนี้งบนี่หายครับ ต่อหม้อหาย ไม่มีอะไรมาก22.5ครับ23.5ครับ24ครับ25ครับ25ครับ โอเค25ครับ26ครับ26ครับ27ครับ 27.5ครับ27.5ครับ30ครับ30ครับ เฮ้ย มันพับได้ด้วยเว้ย 27.5ครับสำหรับสีน้ำเงิน มันเหมือนเลยนะเหมือนกับเครื่องบินจะบินผ่านอะไรแบบนี้นะ แล้วเครื่องบินจะบินผ่านปุ๊บมันก็ลดระดับตัวเองปาด 27.5 สีไหนต่อสีไหนต่อ